สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานเอเนจีบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนค่ะมาค่ะวันนี้เราทำลัคนาราศีพิจิกนะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกหลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายนะคะตั้งแต่วันที่สิบห้านะคะมิถุนายนนะคะชีวิตของคนดาวพิจิกนะคะลัคนาราศีพิจิกจะเกิดอะไรขึ้นคะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะมาค่ะ ช่วงนี้ดาวอาทิตย์ย้ายนะคะเข้าสู่ลัคนาราศีมิถุนชาวพิจิกจะได้รับผลกระทบสิ่งใดคะนะคะมาค่ะ ขอบคุณค่ะ The Devil นะคะคุณจะได้เจอประแจนะคะ The Devil หมายถึงว่าเรื่องอารมณ์เจ้ากรรมนายเวรกำลังจะปลดปล่อยให้คุณได้หลุดพ้นออกจากวิบากกรรมครั้งนี้คุณผ่านเรื่องราวมาเยอะแล้วแล้วสิ่งที่สำคัญนะคะ Seven of Pentacles ถึงเวลาแล้วที่คุณจะมีเงินเก็บเงินออมกับเขาสักทีนะคะเงินนี้เป็นเงินที่สร้างมาด้วยตัวคุณเองนะคะธุรกิจการงานที่คุณเคยติดขัดจะไม่ติดขัดอีกต่อไปเพราะตอนนี้เจ้ากรรมนายเวร The Devil คุณจะเจอประแจที่มาปลดล็อกชีวิตของคุณนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกนับจากนี้โอกาสดีๆสิ่งดีๆกำลังเข้ามาหาคุณช่วงนี้เวลานี้นะคะหลังจากนี้ปักหลังของเดือนมิถุนายนจะมีแต่สิ่งดีๆค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะได้พบงานท้าทายงานนี้เป็นงานที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณคุณอยากมีชื่อเสียงโด่งดังถ้ามีหลายๆคนก็อยากมีไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอยากอยู่ตำแหน่งที่สูงที่สุดอยากให้คนชื่นชมอยากให้คนนิยมชื่นชอบ You are what the idol ใครๆก็อยากเป็นนะคะเพราะฉะนั้นตัวของคุณมันถึงเวลาที่คุณจะเป็นต้นแบบให้กับใครหลายๆคนแล้วนั่นเองสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ นับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะนี่คือภพตนุเจ็ดไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าหมายความว่าคุณจะได้เจองานใหม่ๆอะไรที่มันท้าทายกับความสามารถของคุณคุณอย่าลืมนะคะคุณเป็นคนมีความสามารถที่หาตัวจับยากนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกค่ะ มาค่ะต่อค่ะ ทุกคนข อบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้คุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาในชีวิตคุณถ้าคุณเป็นผู้ชาย ธุรกิจการงานของคุณ คุณจะเจอธุรกิจการงานที่มีความท้าทายเพราะอะไร เพราะตอนนี้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ได้ปลดล็อกชีวิตของคุณนะคะ ให้คุณได้มีเงินเก็บเงินออม ให้คุณได้ไปเจอความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไร คุณวางแผนทำอะไร คุณจะเป็นผู้ที่รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนว่าโจโฉเขาจะไม่เปิดความลับอะไรให้ใครได้เห็นนะคะ ว่าเขาตอนนี้เขาคิดอะไร เขากำลังทำอะไร นี่แหละค่ะตัวตนของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณมีความรอบรู้และมีความรอบคอบในเรื่องการงาน การเงินธุรกิจของคุณ คุณเป็น อ่า คุณเป็นลูกน้องใครไม่ได้นานหรอกค่ะ ถึงจะเป็นลูกน้องเขาแต่คุณก็มีศักยภาพบางทีนะคะ คุณมีศักยภาพมากกว่าเจ้านายของคุณ แต่คุณไม่ได้แสดงศักยภาพนั้นให้เจ้านายได้เห็นว่าคุณนี่แหละแน่ จนหรือบางครั้งด้วยศักยภาพความโดดเด่นของชีวิตคุณ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ จากเจ้านายของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ เจ็ดไม่เอา เซเว่นเลขเจ็ดมาเลยค่ะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดสามตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้น lucky number ของคุณสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิก ช่วงนี้นะคะ lucky number ของคุณคือเลขเจ็ด Seven of Swords ธุรกิจการงานนะคะ คุณอาจจะมีการดิวลับๆนะคะ ดิวลับๆกับหุ้นส่วนของคุณ หรือว่าโปรเจกต์อะไรที่คุณกำลังลงมือทำ ผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับชื่อเสียงนะคะ ธุรกิจที่มันท้าทายอย่างใดอย่างหนึ่งที่คุณลงมือทำแล้วแหละค่ะ แต่คุณยังไม่ได้บอกใคร เมื่อคุณยังไม่ได้บอกใคร นั่นแหละค่ะ เป็นสิ่งที่ดี เพราะความลับปกปิดไว้ให้ดีที่สุด อย่าแพร่งพรายแม้แต่เพื่อนสนิทก็ตามแต่นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ความลับนี้มันจะนำพาให้ให้คุณได้เห็น เส้นทางในชีวิตทางด้านการเงินของคุณ ความลับที่คุณกำลังลงมือทำธุรกิจการงานอยู่ตรงนี้นะคะ ความสำเร็จครั้งใหม่ที่คุณไม่ได้บอกใครกำลังจะทำพาให้คุณได้ไปเจอช่องทางเส้นทางทางด้านการเงินของคุณทางด้านใหม่ๆ คุณจะเจอพบเจอเส้นทางทางด้านการเงินใหม่ๆ ที่คุณปรารถนาสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกนั่นเองนะคะ คุณได้ก้าวข้ามออกมาจากคอมฟอร์ทโซนเรียบร้อยแล้ว คุณเป็นคนที่ชอบอะไรที่ท้าทาย ความสุขของคุณคือการได้พัฒนาตัวเองแบบไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Four of Cups นะคะ บางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็อาจไม่ทันใจคุณไม่ได้ดั่งใจคุณ ก็ให้คุณได้รู้เลยว่านะคะ เย็นให้พอรอให้เป็น ถ้าสิ่งไหนมันเป็นของเรา เดี๋ยวมันจะมาหาเรา โดยที่เราไม่ต้องวิ่งตามหานั่นเอง แต่ถ้าสิ่งไหนไม่ใช่ของเรา ต่อให้เราวิ่งตามหา เราไขว่คว้าหามัน เราก็ไม่ได้อยู่ดี ถึงเราจะได้ มันก็อยู่กับเราไม่นานนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่คุณจะได้รับนับจากนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ชีวิตของคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกจะเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความเฟื่องฟูเข้ามา นี่ค่ะ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ วาสนาการงานคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นและเป็นงานที่ท้าทายมากขึ้น ตำแหน่งไม่เป็นไรค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณมีทักษะ คุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่มองการไกล คุณไม่ได้มองนะคะในกรอบแต่คุณมองนอกกรอบ คุณมองว่าอนาคตอีกสองปีสามปีข้างหน้า ธุรกิจการงานของคุณจะเดินทางไปในทิศทางไหน นั่นแหละค่ะตัวตนของคุณ เพราะคุณมีความเป็นเอกลักษณ์ เป็นคนที่มีแนวความคิดที่เก่ง เก่งแล้วก็ลงมือทำนะคะ ไม่ใช่มีแนวความคิดที่ดี แต่คุณไม่ได้ลงมือทำ ไม่ใช่คุณค่ะ คุณเป็นคนที่ลงมือทำนะคะ ทั้งที่กำลังนะคะ คุณเป็นคนที่ลงมือทำ ทั้งที่ตอนนี้รู้บ้างไม่รู้บ้าง แต่คุณก็ลงมือทำ เพื่อที่จะในอนาคตคุณจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เป็นมหาเศรษฐี เป็นพ่อค้าพาณิชย์ที่มีอาณาจักรเป็นของตัวเอง นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้รวย รวย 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 สิบเหรียญนะคะ ชีวิตครอบครัวของคุณลูกของคุณนี่ค่ะ ถ้าคุณวางอนาคตเทวดาและนางฟ้าประจำชาวลัคนาราศีพิจิกมาบอกว่าภายในปีนี้คุณคือมหาเศรษฐี คุณได้วางอนาคตของคุณไว้เรียบร้อยแล้ว คุณมีทั้งครอบครัวที่อบอุ่น มีสามี มีภรรยา มีลูก นะคะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงตามที่คุณปรารถนา เงินทองสามารถเสกได้ตลอดเวลา คุณเห็นเงินทองสิบเหรียญตรงนี้ไหมคะ นะคะ นี่แหละค่ะ คือความสำเร็จของคนพิจิก นับจากนี้ชื่อเสียงเงินทองของคุณจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณแบบไม่มีที่สิ้นสุดจนชั่วลูกชั่วหลานนะคะ คุณได้เป็นมหาเศรษฐีตามที่คุณปรารถนา ตามที่คุณได้วางแผนไว้ ผลงานผลเงินนะคะ เงินทองคุณจะมีเงินเก็บเงินออมในปี สองห้าหกแปด นี้นั่นเองนะคะ หรือว่าในเดือนมิถุนายน การงานการเงินของคุณจะมีการขยับขยายในทางที่ดี และมีได้รับทรัพย์ก้อนโตนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนสี่ดาบ นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นความลับอย่าไปเปิดเผยให้ใครได้รับรู้นะคะ สิ่งที่คุณลงมือลงแรงงานอะไรต่างๆที่คุณทำอยู่นะตอนนี้คุณจะทำคนเดียวหรือทำกับหุ้นส่วนหรืออะไรก็ตามแต่อย่าเพิ่งไปเปิดเผยความลับว่าคุณทำอย่างนั้นคุณทำอย่างนี้นะคุณอยากมีแบบนั้นคุณอยากมีอย่างนี้อย่าไปเล่าให้ใครฟังนะคะ ให้ประสบความสำเร็จเสียก่อน บางทีเขาอาจจะเอาผลงานของคุณไปทำก็ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกให้ระวังเรื่องคำพูดคำจาความลับนะคะห้าเหรียญคุณจะได้เดินออกมาจากนะคะ ความขาดแคลนนะคะ คุณจะได้เดินออกมาจากความขาดแคลนแม้ว่าตอนนี้นะคะ คุณจะกลัวทำไมคะในเมื่อคุณมีสิบเหรียญอนาคตของคุณคุณจะมีเป็นเศรษฐีตอนนี้คุณอาจจะขาดแคลนคุณกำลังเดินออกมานะคะ พร้อมกับนะคะ ครอบครัวของคุณคุณนำพาครอบครัวของคุณให้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน ความนะคะ ความขาดแคลนทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณปรารถนาจะมีความรักคุณจะได้รับโอกาสนะคะ ได้รับความรักจากชายหนุ่มจากหญิงสาวที่คุณปรารถนาที่คุณหมายปองให้คุณรักตัวเองให้เป็นเมื่อคุณรักตัวเองเป็นสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศี นะคะพิจิกนั่นเองนะคะคุณจะได้คุณเดินออกมาออกจากความขาดแคลนนะคะความลุ่มหลงมัวเมาไม่มีแล้วนั่นเองนะคะนี่นี่คือไพ่แห่งความรัก The Lover คุณจะมีความรักเทวดาและนางฟ้ากำลังจะส่งให้คุณครอบครัวคุณมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์เข้ามาเยือนตลอดปักหลังเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองค่ะต่อค่ะแล้วยังไงต่อคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเตรียมตัวเฉลิมฉลองนะคะเตรียมตัวเฉลิมฉลองความรักครั้งใหม่นะคะแล้วก็ตำแหน่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆบางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปเป็นผอ.ไปเป็นผู้ว่าการไปเป็นสสไปเป็นอะไรก็ตามแต่คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองบางคนอาจจะมีเบบีนะคะเฉลิมฉลองกับความสุขที่คุณจะได้นั่นเองนะคะคู่รักคู่เชยคู่ชมคู่เสน่หาเป็นคู่ที่เหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณที่เกิดลัคนาราศีพิจิกนั่นเองถ้าคุณยังไม่มีคู่คุณจะเจอคู่ แต่ถ้าคุณมีคู่แล้วนะคะ ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ต่อค่ะ เด็กถือดาบการมุ่งมั่นพัฒนา อย่าหยุดที่จะพัฒนาโอกาสไม่ได้เวลาของเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะโอกาสไม่ได้ไม่หาเข้ามาหาคุณบ่อยๆเมื่อเห็นคุณมองเห็นความสำเร็จอยู่ข้างหน้าก็ขอให้คุณได้ศึกษาและทะยานก้าวไปสู่ข้างหน้าแม้มันจะเหนื่อยตอนนี้แต่มันจะสบายในวันข้างหน้านั่นเองนะคะนี่คือความสำเร็จคุณเป็นคนที่คิดนะคะคิดนอกกรอบและมีความโดดเด่นมีความโลดโผนไม่ไม่กลัวต่อสิ่งใดแม้ว่าข้างหน้ามันจะเป็น อะไรก็ตาม แต่คุณก็คิดว่าคุณสามารถก้าวข้ามอุปสรรคปัญหานั้นได้นั่นเองนะคะ ความแข็งแกร่งของคุณ ขอบคุณค่ะ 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 นี่ไงคะ ความเก่งของคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิก ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากได้สิ่งไหน สิ่งนั้นก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตคุณ จากเด็กถือดาบเป็นคิงถือดาบ ความสำเร็จมากด้วยความพยายาม มาด้วยความพยายาม มาด้วยความสามารถที่ล้นเหลือของคุณนะคะ นี่คือ คิง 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 นะคะ โอ้โห ถ้าคุณเป็นผู้ชายนี่นะ คุณประสบความสำเร็จ King of Swords นะคะ ความสำเร็จที่ยั่งยืนสำหรับคุณ คุณจะมีอำนาจวาสนาบารมีมาถึงคุณ กว่าคุณจะประสบความสำเร็จในครั้งนี้ โอกาสใหม่ๆครั้งนี้ เกิดขึ้นเพราะความพยายาม เพราะความสามารถ ความที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คุณเคยเจออุปสรรคปัญหามามากแล้ว แต่ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ คุณเป็นคนเก่งทุกด้าน แต่ระวังเรื่องอารมณ์ยิ่งเก่งมากเท่าไหร่นะคะ เวลามีปัญหาเนี่ยใครก็ไม่สามารถช่วยคุณได้ นั่นเองคุณโคตรภูมิใจในตัวเองเลยค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ชีวิตได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา ถึงเวลากอบโกยเงินทอง ถึงเวลากอบโกยความสำเร็จ ถึงเวลากอบโกยบุญวาสนาบารมีมาถึงคุณแล้วสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Congratulation นะคะ นี่คือความสำเร็จแสงตะวันแห่งวันใหม่สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกนั่นเองนะคะ ความรุ่งโรจน์ธุรกิจการงานชื่อเสียงของคุณจะก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่ใครๆก็ต้องหันหน้ามาหาคุณ ที่ใครๆที่เคยดูถูกเหยียดหยามคุณก็จะเข้า ก็จะเข้ามาถามคุณว่าคุณประสบความสำเร็จได้เยี่ยงไรนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คุณได้เจอคู่โซเมตล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิก นะคะ เพราะมันขึ้น The Lovers เย็นให้พอรอให้เป็นปักหลังนี้ปักหลังเดือนมิถุนายนนี้ คุณจะได้เจอคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หา คู่ที่เหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณ แต่ถ้าใครที่มีครอบครัวแล้ว ครอบครัวของคุณลูกของคุณจะสร้างแต่ความสุขให้กับคุณนั่นเองนะคะ คุณได้ปลดล็อกจากอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเจอประแจสำคัญนะคะ ในชีวิตแล้ว คุณหาทางออกให้กับชีวิต ความมืดมนในชีวิตนะคะ ได้หลุดออกไปจากชีวิตคุณแล้วต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ มันจะมาเร็วมากค่ะ นะคะ นี่เด็กถือดาบ เด็กถือดาบก็คือนะคะ คุณจงเชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง สายสัญญาณที่ดี ถ้าคุณเชื่อว่านะคะ อุปสรรคปัญหากำลังจะหมดไป อุปสรรคปัญหาก็จะหมดไป นี่คือสายสัญญาณคุณเป็นคนที่มี sixth sense ในบางเวลานะคะ คุณช่วงนี้คุณเป็นคนที่มี sixth sense แรง เราบอกเลยค่ะ ช่วงเวลาปักหลังเนี้ยค่ะนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิก เพราะฉะนั้นให้คุณเชื่อและศรัทธาใน sixth sense ในสัญชาตญาณตัวเอง เพราะมันจะนำพาให้คุณได้เจอสิ่งดีๆ แสงตะวันแห่งวันใหม่ความรุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรือง ไม่มีคำว่าสั่นคลอนในด้านการเงินอีกต่อไปค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มีแต่ก้าวไปข้างหน้านะคะ การเงินมีแต่ก้าวไปข้างหน้า ไม่มีคำว่าขัดสนอีกต่อไป ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของคุณจะนำพาให้คุณ คุณจงเชื่อมั่น คุณไม่ได้ติดขัดค่ะนะคะ แต่ว่าคุณจะเจอคู่แข่ง แต่คุณก็สามารถ ถ้าคุณรู้ว่าคุณเจอคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อ หรือว่าเขาเด่นกว่าคุณ คุณก็อย่าเพิ่งไปเปิดเผยความลับ ศึกษาพฤติกรรมของเขา เมื่อคุณศึกษาพฤติกรรมของเขา คุณจะเป็นผู้ชนะ เหมือนโจโฉที่ศึกษาพฤติกรรมของคนอื่น ระแวงคนอื่นอยู่ตลอดเวลา นั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ในด้านการเงินเราบอกแล้วค่ะค่ะว่าคุณไม่มีความขาดแคลน คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนแล้ว และที่สำคัญการเงินของคุณจะมีเงินเก็บเหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บ ถ้าคุณจะนำเงินไปลงทุนในธุรกิจบางอย่าง ให้คุณไปลงทุนได้เลยนะคะ นี่คือนะคะ อัศวินถือเหรียญ คุณเป็นนักลงทุนที่ชั้นเยี่ยม กว่าคุณจะลงทุนเนี่ยคุณศึกษาหาความรู้มาจนเป็นผู้เชี่ยวชาญเรียบร้อยแล้ว บางคนจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ โปรเจกต์นี้จะนำเงินทองมาสู่ชีวิตคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณมีพรสวรรค์ พรสวรรค์ในด้านสัมผัสที่หกนะคะ แล้วคุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยมาตั้งแต่ไหนแล้ว คุณมีจิตพิเศษ จิต คุณมีจิตสัมผัสพิเศษนะคะ นี่คือไฮปินเทศ คุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเรียนรู้ ให้คำปรึกษา อ่ากับคนอื่นได้เป็นเหมือนพ่อหมอแม่หมอ คุณอาจจะไม่ได้เป็นอ่าพ่อหมอแม่หมอดูไพ่ก็ได้ แต่คุณสามารถให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะกับคนอื่นได้ ให้นะคะอ่าให้คำชี้แนะกับคนอื่นได้และที่สำคัญ คุณเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริง ถ้าเป็นผู้ชายนะ เราบอกเลยว่าคุณจะได้เจอผู้หญิงที่สวยหน้าตาสวยเลย sex appeal เลยค่ะ มีเสน่ห์นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายที่มีนะคะฐานะที่มั่นคงที่มีอายุมากกว่าคุณแล้ว แต่อาจจะผ่านการหย่าร้างมาแล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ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 นับจากนี้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง Lucky in Love and Lucky in Game สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิก ความสุขเข้ามาหาคุณอย่างเต็มๆ นับจากนี้จะมีแต่โชค โชคลาภความเจริญรุ่งเรือง สิบเหรียญ เก้าเหรียญ เจ็ดเหรียญ ไม่รวยได้ไงคะ แล้วเตรียมตัวเฉลิมฉลองชีวิตใหม่ของคุณได้เริ่มต้นแล้ว สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิก ความขาดแคลนนะคะ สิ่งที่ไม่ดีได้หลุดพ้นออกไปจากชีวิต หนเส้นทางใหม่ๆ เปิดให้คุณได้รับแล้ว นั่นเองนะคะ ณ ช่วงเวลานี้ตั้งแต่ปักหลังเดือนมิถุนายนไป ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความเฟื่องฟูเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเอง เงินเหลือๆ เงินเหลือใช้นั่นเองต่อค่ะ แล้วอย่างนี้นะคะ เงินเหลือๆ เงินเหลือใช้นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ